นะฮะแล้วก้าวต่อไปเราทำไงต่อเพราะว่าตอนนี้บอกเสียงสะท้อนมันอาจจะยังไม่มาเต็มที่เรื่องของสิ่งที่เรากำลังพยายามอยู่มันต้องมีจุดมุ่งหมายว่า
ครับ
เค พี ไอ ของเราเนี่ยมันต้องมีตัววัดว่าอันเนี้ยคือจุดที่เราไปถึงสิ่งที่เราตั้งแล้ว
ใช่ครับคือคือหนึ่งเราต้องทำงานหนักขึ้น
ครับ
นะครับอย่างที่ผมบอกการที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เนี่ย เอ่อ มันต้องดีดีหมายความว่าน่าตื่นเต้นนะมันต้องสนุกแล้วก็การบริการผู้เข้าชม
ฮะ ครับ
อันนี้สำคัญมากซึ่งมันเป็นจุดที่ทำให้เราต้องต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมาอย่างยิ่งภาพของเรานี่คือเราเป็นองค์กรรัฐเนาะเพื่อความเป็นองค์กรรัฐหน้าตาทางเข้าอะไรต่างๆของเราก็
ยังไง
ยังไม่ค่อย ต้อนรับเท่าไหร่ นะครับเราก็อยากที่จะให้เกิด
ฮะ
การปรับตัวของพวกเราเองนะพวกที่ทำงานในพิพิธภัณฑ์ด้วยตัวเองว่าเรามาเปลี่ยนกันเถอะทำให้พิพิธภัณฑ์เป็นที่สนุกสนานทุกคนไปต่างประเทศทุกคนก็ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์
ครับ
นะแต่ทำไมคนไทยเราไม่มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์คือเราต้องทำให้เกิดอย่างนี้ให้ได้นะครับก็คือว่ามาแล้ว ได้รับความสะดวกมาแล้วสนุกสนานมาแล้วมีเรื่องราวไปเล่าขานต่อมาแล้วได้แรงบันดาลใจดีๆนะครับอันนี้เป็นความท้าทายเป็นหน้าที่ของเรา ครับ
ครับฮะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนพยายามพัฒนาเหมือนกันแต่วิทยาศาสตร์เป็นสิ่งที่มันไม่หยุดนิ่งอ่ะอาจารย์มันต่อยอดแล้วมันมีอะไรที่พัฒนาไปทุกนาทีทุกนาทีการตอบโจทย์ให้มันทันสมัยแบบนี้มันก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งเรื่องของเทคโนโลยีเหมือนกันนะครับอาจารย์
ครับ ครับแต่ส่วนหนึ่งเราเรามีเครือข่ายครับด้วยความที่ว่าเป็นกระทรวงอวเรามีทั้งสถาบันวิจัยหลายๆหลายๆแห่งนะครับมีมหาวิทยาลัยหลายๆแห่งเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราที่จะช่วยได้อันหนึ่งก็คือทำเรื่องยากๆจากนักวิจัยทั้งหลายที่เขาวิจัยกันมาเนี่ย
ฮะ ครับ ฮะ อ่า
ทำให้ง่าย แล้วก็สนุกนะครับแล้วก็มาถ่ายทอดทั้งในส่วนของพิพิธภัณฑ์ของเราแล้วก็สื่อต่างๆที่เรามีอยู่ในมือครับ
ครับ